ใครที่ไม่รู้จักเรา4EVE นะคะ ก็ติดตามได้นะคะ
ไม่ต้องว่าซ้ำกับใคร มันไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา ร้องพร้อมกันเขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ทุกคนขอเสียงหน่อย ถึงฟุตบอลจะเจ้า แต่เธอยังมีเขาอยู่นะ
เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า ที่อยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
ขอดัง
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อยากให้ลองมาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้ คนที่เธอมองข้ามอย่างฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาอีกก็เธอบอก Baby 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 I want your love Baby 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 I need your love ขอแค่ให้ได้รักให้ได้รักกับเธอ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ช่วยร้องหน่อยได้ไหมคะ
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
Let's go.
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ขอแค่เธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ขอบคุณนะคะ ชอบไหมคะ ชอบเหมือนกันค่ะ เดินทางกลับดีๆนะคะ กลับบ้านปลอดภัยนะคะทุกคน Take care ฝากติดตาม 4EVE ด้วยนะคะ
ค่ะก็พวกเราทั้ง 7 คนนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็สำหรับข้อผิดพลาดอะไร ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวก็กินข้าวด้วยนะคะ ทุกคนฝาก แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา4EVE ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ
พี่พี่เราขออนุญาตวิ่งก่อนนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าโชว์เมื่อสักครู่นี้ เต้นตามร้องตามไม่หยุดเลยครับผม
จริงๆเขาเรียกว่าทำถึงแบบโฮมจริงๆบอกเลยว่าวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ยิ่งกว่าทำถึงค่ะบอกเลย
โฮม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 เลยทีเดียว
เลิกสมันเป็นที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพูดคุยด้วยกัน